สวัสดีครับทุกท่านนะครับบ่าวเบียร์ธาตุพนมครับผมวันนี้ก็ออกมาอัปเดตบ้านนะทุกคน ก็ยังช้าอยู่นะครับ <laughs> ก็ ด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับเบียร์ก็เร่ง นะครับ เพราะว่า เราจ่ายตังค์นะครับผม จะหมดแล้วนะครับนะฮะ เหลืออีกแค่ห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับผม ก็ อันนี้เอาไว้รอบ้านเสร็จนะครับ ไปจ่ายทุกงวดนะฮะหมดเรียบร้อยนะฮะแต่บ้านก็ยังช้า อ่า ช้ากว่ากำหนดที่ตกลงกันไว้นะครับด้วยเหตุการณ์หลายๆอย่างนะครับเบียร์กับพยายามเข้าใจ พยายามมองในแง่ดี นะครับผมนะฮะเท่ากับ บ่อยากมีปัญหาอีหยังนะครับผมก็ อ่ะทำใจนะฮะคิดว่าน่าจะไม่ทัน งานวันเกิดนะฮะบ่าวเบียร์นะน่าจะไม่ทันแน่นอน นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอให้เสร็จเดือนนี้นะครับ เพราะว่าเดือนหน้าลูกก็จะ ครูติ๋วก็จะคลอดลูกแล้วนะครับก็อยากจะ ให้ลูกแล้วก็ครูติ๋วได้มา พักรักษาตัวพักฟื้นตัวนะฮะตรงนี้ นะครับผมนะฮะก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูภายในบ้านนะครับก็วันนี้ก็จะมีไฟ มีหน้าต่างนะครับมีประตู นะครับ
ถือถุงใหญ่ไปพร้อมวิชาแก่ เก็บหอยพร้อมเลย ถือถุงมาแต่เอา
อ๋ออันนี้เขากำลังเฮ็ดหยังครับที่ที่คานอ้อมบ้านบ่ครับ
ครับ
อันอันนี้มาเฮ็ดหยังเนี่ยครับ
บ่สิทราบว่า
อ๋อฉาบ
ขุดดินหนอง มันสูง
อ๋อ
สาบลงหอดหลุม
ฉาบแล้วก็ทาสี
แม่น
หม้องอันนั้นฉาบแหน่เด้อหม้องที่มันเป็นแบ่งนำอะหม้องข้างหลังนะครับ เห็นบ่
ตัวใด
พู้นข้างหลังพู้นนะครับหม้องมุมนะครับ เห็นบ่
อ๋อครับครับ
แม่น
นี่นะบ่
แม่นครับแม่น หม้องมุม เพราะว่าหม้องอันนี้เราก็ฉาบแล้วนะ นี่เขาก็ดำนากันด้วยทุกคน กำลังดำนาพี่น้อง
เกี่ยวอีก ยางยากบ่กล้ามันยางยาลง โอ้ยขอดปอนของมีบ่เนี่ยนะ รอคนอ่ะมีว่านี่ โอ้ยนี่บ่ได้พูด
ติดมุมนี่ ประตู อ๋อกระโดด ประตูก็เสร็จแล้ว
ยักษ์ง่ายก็ยักษ์อยู่เนาะ ยักษ์ง่ายก็ปิ้งเหมือนยักษ์อยู่เนาะ เจ้าอยู่ไปบ้านดงวะ วะเจ้าอยู่ไปบ้านดงวะ ฝากไปเอาสีหนึ่งว่าเขาไปยัง สักหน่อยหนึ่ง ว่าเพดานบอกเขาว่าว่าเพดานอย่างเนี้ย ฟังได้ว่า
รถกูมีแล้ว โอ้ยอายุทำเนี่ย
โอ้ยอันนี้ก็เป็นเป็นสีนี่เลยแม่นบ่ครับอันอันนี้ไหมเห็นบ่หรือว่ามีทาซ้ำบ่หรือสีนี้เลย
สีนี่เลยแหละครับ
อ๋อ แล้วข้างในน่ะครับ
ตัวใดครับ
ตัวข้างในน่ะไหมสีฟ้าไหม เป็นสีนั้นเลยบ่หรือว่า
ฝ้าเพดานนะบ่ครับ
แม่น
เป็นสีนั่นเลยแหละครับควันบุหรี่เลย
อ๋อนึกว่าจะเป็นสีคือผนังอะเนาะ
บ่ครับ
อ๋อครับ โอเคทุกคนคลิปนี้ไปคลิปนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ